สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารชิ้นหนึ่งที่ ผมว่าน่าจะถือเป็นหัวใจสำคัญของการทำงานปปชเลยก็ว่าได้นะครับ โดยเฉพาะสำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งผู้ช่วยพนักงานไต่สวน เพราะว่านี่คือกลไกที่ชี้เป็นชี้ตายเลยว่า ประชาชนจะกล้าให้ความร่วมมือมากแค่ไหน เรากำลังจะพูดถึง ระเบียบคณะกรรมการปปชว่าด้วยการให้ความช่วยเหลือคนที่ให้ข้อมูลเรื่องทุจริต ซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อปลายปี 2568 ครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้ชัดเจนมากครับ คือเราอยากจะมาถอดรหัสระเบียบฉบับนี้ให้เห็นภาพเลย ไม่ใช่แค่แบบท่องจำไปสอบ แต่ให้เข้าใจถึงปรัชญาเบื้องหลังว่า รัฐออกแบบกรอบป้องกันให้พลเมืองดีอย่างไร เราจะลองสมมุติตัวเองเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาให้ข้อมูล แล้วเดินตามเส้นทางของระเบียบนี้ไปทีละขั้น ตั้งแต่การขอความช่วยเหลือ ไปจนถึงรูปแบบการคุ้มครองที่ โห ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วก็สุดท้ายคือเงื่อนไขที่อาจทำให้กรอบนี้ถูกถอดออกได้
เป็นการปูเรื่องที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ เพราะหลายคนอาจจะมองว่านี่เป็นแค่แบบ ระเบียบราชการน่าเบื่อเบื่อแต่จริง ๆ แล้วมันคือคำสัญญาที่เป็นรูปธรรมจากรัฐเลยนะคะว่า ถ้าคุณกล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อส่วนรวม รัฐจะไม่ปล่อยให้คนต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว นี่ไม่ใช่แค่ตัวบทกฎหมาย แต่คือเครื่องมือสร้างความไว้วางใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในการต่อสู้กับการทุจริตเลยค่ะ ถ้าไม่มีคนกล้าให้ข้อมูล การทำงานของปปช ก็จะยากขึ้นหลายเท่าตัวเลย
งั้นเรามาเริ่มถอดรหัสกันเลยดีกว่าครับ จุดแรกที่ผมว่าสำคัญมากคือเรื่องของคำนิยาม เพราะเหมือนเป็นการกำหนดขอบเขตของสนามรบเลยว่าใครอยู่ในเกมนี้บ้าง ในระเบียบนี้มีคำไหนที่เราต้องจับตาเป็นพิเศษครับ
คำแรกที่ต้องจับตาเลยคือคำว่าบุคคลค่ะ ที่น่าสนใจมากคือเขาไม่ได้ใช้คำว่าพยาน หรือผู้แจ้งเบาะแส ซึ่งอาจจะมีกรอบความหมายที่แคบกว่า แต่เลือกใช้คำว่าบุคคลที่กว้างมาก ครอบคลุมตั้งแต่คนที่มาให้ถ้อยคำอย่างเป็นทางการ คนที่แค่ส่งหลักฐานมาให้ หรือแม้แต่คนที่แสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ตามกฎหมายปปชค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว นี่มันเหมือนการออกแบบมาเพื่อดักทางไว้ก่อนเลย ป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามมาเล่นแง่ทางกฎหมาย ว่า เอ๊ะคนนี้สถานะไม่ชัดเจน ไม่ใช่พยานในคดีซะหน่อย จะมาขอคุ้มครองได้ยังไง
ใช่เลยค่ะ
แต่ระเบียบนี้บอกเลยว่า ไม่ว่าคุณจะมาในหมวกใบไหน ถ้าคุณให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ คุณก็เข้าข่ายแล้ว
ถูกต้องค่ะ เป็นการปิดช่องโหว่ตั้งแต่คำแรกเลย อีกคำที่สำคัญคือ ค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดี อันนี้นิยามไว้ครอบจักรวาลมาก ไม่ใช่แค่ค่าทนายความกับค่าธรรมเนียมศาลนะคะ แต่รวมไปถึงค่าเดินทาง ค่าที่พักของพยาน ค่าป่วยการ หรือค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่จำเป็นและสมควร คือตั้งใจจะอุดทุกรูรั่วทางการเงินจริง ๆ เพื่อไม่ให้ภาระตรงนี้มาเป็นอุปสรรค
แล้วเงินเหล่านี้มาจากไหนครับ เป็นงบประมาณปกติหรือเปล่า
จุดนี้ก็สำคัญค่ะ ระเบียบระบุชัดเจนในข้อ 6 ว่า ให้เบิกจ่ายจากเงินกองทุนป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ นี่คือการส่งสัญญาณที่ทรงพลังมาก ว่ามีแหล่งทุนที่จัดตั้งขึ้นเพื่อการนี้โดยเฉพาะรองรับอยู่ ไม่ใช่คำสัญญาที่เขียนไว้ลอยๆ แล้วไปลุ้นงบประมาณปีต่อปี มันสร้างความมั่นคงและความน่าเชื่อถือให้กับระบบทั้งหมดเลยค่ะ
ชัดเจนครับ พอเราเข้าใจคำศัพท์ในเกมแล้ว งั้นลองเดินเข้าสู่สถานการณ์จริงกันเลย สมมุติว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ระดับผู้น้อยที่ไปให้ข้อมูลกับปปช แล้วอยู่ๆก็มีหมายศาลมาที่บ้าน หาว่าผมหมิ่นประมาท หรือโดนตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง ชีวิตเริ่มยุ่งเหยิงแล้ว ผมจะต้องทำยังไงต่อครับ
ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 คือการยื่นขอรับความช่วยเหลือค่ะ ตามข้อ 9 ของระเบียบ เงื่อนไขง่ายมาก คือคุณเป็นบุคคลที่ให้ข้อมูลแก่ปปชไปแล้ว และผลจากการกระทำนั้นทำให้คุณถูกฟ้องร้องคดี ไม่ว่าจะแพ่ง อาญา หรือโดนเล่นงานทางวินัย พูดง่ายๆคือมีเหตุซึ่งนำมาสู่ผลโดยตรงค่ะ
แล้วคนที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของการกระทำผิดแต่กลับใจมาให้ข้อมูล หรือที่เรียกว่ากันไว้เป็นพยานล่ะครับ เขาจะได้รับสิทธิ์นี้ด้วยไหม
ได้รับเต็มๆเลยค่ะ ระเบียบเขียนครอบคลุมไว้ชัดเจนเลย ซึ่งสมเหตุสมผลมาก เพราะคนกลุ่มนี้คือแหล่งข้อมูลที่สำคัญที่สุดกลุ่มหนึ่ง การให้ความคุ้มครองพวกเขาก็เพื่อจูงใจให้คนในกล้าที่จะออกมาเปิดโปงความจริง และที่น่าสนใจอีกอย่างคือ ถ้าเจ้าตัวไม่สะดวกมาดำเนินการเอง เช่น อาจจะถูกควบคุมตัวอยู่หรือป่วย ก็ให้คู่สมรสหรือผู้แทนโดยชอบธรรมมาดำเนินการยื่นเรื่องแทนได้ค่ะ
ถือว่ายืดหยุ่นมากเลยนะครับ แล้วขั้นตอนการยื่นเรื่องมันยุ่งยากซับซ้อนเหมือนการติดต่อราชการทั่วไปไหมครับ
ตรงกันข้ามเลยค่ะ ในข้อ 10 เขาออกแบบมาให้ง่ายและเข้าถึงได้มากที่สุด คือจะไปยื่นด้วยตัวเองที่สำนักงานปปช ที่ไหนก็ได้ ทั้งส่วนกลาง ภูมิภาค หรือระดับจังหวัด หรือถ้าไม่สะดวกจะทำเป็นหนังสือส่งไปรษณีย์ก็ได้ หรือแม้กระทั่งยื่นผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ยังได้ และที่สำคัญคือ ถ้าไม่รู้จะเขียนยังไง เดินเข้าไปแจ้งด้วยวาจาก็ได้ แล้วให้เจ้าหน้าที่บันทึกและรวบรวมเอกสารให้
โอ้โห นี่มันแทบจะเป็นการปูพรมแดงเลยนะครับ เหมือนกับจะบอกว่า แค่คุณส่งสัญญาณมา ที่เหลือเราจัดการเอง แล้วพอเรื่องเข้าระบบแล้ว มันจะไปกองอยู่ที่โต๊ะใครนานแค่ไหนครับ ความรวดเร็วในสถานการณ์แบบนี้ น่าจะเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลย
ใช่ค่ะ และระเบียบก็เข้าใจประเด็นนี้ดี ในข้อ 12 ใช้คำว่า เมื่อรับเรื่องแล้ว เจ้าหน้าที่ต้องเรียบรวมข้อมูลเสนอคณะกรรมการปปช โดยพลัน ซึ่งต้องไม่ช้ากว่า 30 วัน และมีวงเล็บต่อท้ายว่า ถ้าเป็นเรื่องด่วนให้เสนอทันที ยิ่งไปกว่านั้น ข้อ 15 ยังให้อำนาจปปชทำงานเชิงรุกได้ด้วย คือต่อให้ไม่มีใครมายื่นคำร้อง แต่ถ้าปปชไปสืบทราบมาเองว่า มีคนกำลังเดือดร้อนจากการให้ข้อมูล ก็สามารถมีมติหยิบยกเรื่องขึ้นมาพิจารณาให้ความช่วยเหลือได้เลย ไม่ต้องรอค่ะ
โอเค การยื่นเรื่องดูตรงไปตรงมาและรวดเร็ว แต่หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ใช่ทุกคนที่ยื่นเรื่องแล้วจะได้รับการคุ้มครองแน่นอน ไม่อย่างนั้นใครๆก็มาขอใช้สิทธินี้เพื่อกลั่นแกล้งคนอื่นได้ มันต้องมีหลักเกณฑ์การพิจารณาที่เข้มข้นแน่ๆ คณะกรรมการปปชเขาดูกันที่อะไรบ้างครับ
นี่คือส่วนที่ 3 และเป็นแก่นของการตัดสินใจเลยค่ะ อยู่ในข้อ 17 ขอสรุปเป็นหัวใจ 4 ข้อที่คณะกรรมการต้องพิจารณาอย่างรอบด้าน ข้อแรก เหตุและผล คือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า การที่คุณถูกฟ้องร้องหรือโดนสอบวินัย มันมีสาเหตุมาจากการไปให้ข้อมูลกับปปชจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอื่นใด
ต้องมีความเชื่อมโยงโดยตรงว่างั้นเถอะครับ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งก็นำมาสู่ข้อที่ 2 ความเชื่อมโยง คือพฤติการการถูกฟ้องต้องเป็นผลสืบเนื่องมาจากการให้ข้อมูลนั้น แต่ 2 ข้อถัดจากนี้ คือส่วนที่เป็นดุลยพินิจและสำคัญที่สุดค่ะ ข้อที่ 3 ความสุจริต คือการให้ข้อมูลของคุณต้องทำไปโดยสุจริตใจ เชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องจริง และข้อที่ 4 ประโยชน์ คือข้อมูลที่ให้ต้องเป็นประโยชน์ต่อการไต่สวนของปปช
สองคำหลังนี่น่าคิดมากเลยนะครับ คำว่าโดยสุจริตกับเป็นประโยชน์ มันฟังดูเป็นนามธรรมและเป็นดุลยพินิจสูงมากเลย ผมมีข้อกังวลนิดหน่อยครับ สมมุติว่าผมให้ข้อมูลไปด้วยความบริสุทธิ์ใจจริง ๆ แต่สุดท้ายปปชสืบไปแล้วมันเป็นทางตัน หรือข้อมูลนั้นไม่ได้มีน้ำหนักมากพอที่จะเอาผิดใครได้ แบบนี้จะถือว่าข้อมูลของผมไม่เป็นประโยชน์ แล้วผมก็จะไม่ได้รับการคุ้มครองหรือเปล่าครับ มันไม่สร้างความกลัวให้คนหรอกครับ ใครจะกล้าให้ข้อมูลถ้าไม่แน่ใจ100%ว่าข้อมูลตัวเองจะมีประโยชน์ในสายตาของกรรมการ
ในทางปฏิบัติ คณะกรรมการจะพิจารณาจากเจตนาและพฤติการณขณะที่ให้ข้อมูลเป็นหลักค่ะคำว่าเป็นประโยชน์ไม่ได้หมายความว่าจะต้องนำไปสู่การชี้มูลความผิดได้100%เสมอไป แค่ข้อมูลนั้นช่วยเปิดประเด็นใหม่ๆ ช่วยยืนยันหรือหักล้างข้อเท็จจริงเดิม หรือช่วยให้เห็นภาพรวมของคดีชัดขึ้น ก็ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วค่ะ เขาไม่ได้มองที่ผลลัพธ์สุดท้ายเพียงอย่างเดียว แต่มองว่าข้อมูลของคุณช่วยขับเคลื่อนกระบวนการไต่สวนไปข้างหน้าได้หรือไม่ และที่สำคัญคือ เมื่อปปช มีมติให้ความคุ้มครองแล้วตามข้อ 19 เขายังอาจกำหนดเงื่อนไขให้เราปฏิบัติด้วย เช่น ต้องไปให้การที่ศาลตามนัดนะ ซึ่งก็สมเหตุสมผลค่ะ
อ๋อ
เข้าใจแล้วครับ คือมองที่คุณค่าของข้อมูลในกระบวนการ ไม่ได้มองที่ผลแพ้ชนะของคดี เอาละครับ สมมุติว่าผมผ่านการพิจารณาอันเข้มข้นนี้แล้ว คณะกรรมการปปช มีมติให้ความช่วยเหลือผม ถึงตอนที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดแล้วครับ ความช่วยเหลือที่ว่านี้หน้าตามันเป็นยังไง ปปช มีอาวุธอะไรในคลังแสงบ้างที่จะมาช่วยผมได้
ตรงนี้คือส่วนที่แสดงถึงพลังของระเบียบฉบับนี้อย่างแท้จริงเลยค่ะ เขาแยกประเภทความช่วยเหลือไว้ชัดเจนมาก เริ่มจากเบาที่สุดก่อน ถ้าคุณโดนคดีแพ่งฟ้องเรียกค่าเสียหายตามข้อ 22 ปปช สามารถจัดหาทนายความให้ หรือถ้าคุณมีทนายอยู่แล้ว เขาก็จะสนับสนุนค่าจ้างทนายให้ แถมยังจ่ายค่าธรรมเนียมศาลต่างๆ ให้ทั้งหมดเรียกว่าดูแลเรื่องการเงินในคดีแพ่งให้เบ็ดเสร็จเลยค่ะ
แค่นี้ก็โล่งไปเปลาะหนึ่งแล้วครับ แต่ถ้าโดนคดีอาญานี่สิครับ เรื่องใหญ่เลย
ถ้าเป็นคดีอาญาอาวุธจะหนักขึ้นไปอีกค่ะ ตามข้อ 23 ถึง 27 ถ้าเรื่องยังอยู่ในชั้นตำรวจหรืออัยการ ปปช จะทำหนังสือแจ้งมติที่ให้ความคุ้มครองคุณส่งไปให้พนักงานสอบสวนหรืออัยการเพื่อประกอบสำนวนเลย ซึ่งนี่เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาก แต่ถ้าเป็นกรณีที่เอกชนฟ้องคุณเป็นคดีอาญาโดยตรงต่อศาล ปปช มีทางเลือกถึง 3 ทาง คือ 1. ส่งเจ้าหน้าที่ของปปช เองไปทำหน้าที่แก้ต่างคดีให้คุณเลย 2. จัดหาทนายความเอกชนให้ หรือ 3. ร้องขอให้อัยการสูงสุดเข้ามาช่วยแก้ต่างคดีให้
มีทางเลือกหลากหลายมาก แต่ที่ผมอ่านเจอแล้วทึ่งที่สุดคือเรื่องการปล่อยตัวชั่วคราว หรือการประกันตัวในข้อ 28 ครับ ตรงนี้มันดูเหนือจริงมาก
ใช่ค่ะ นี่คือมาตรการที่ทรงพลังที่สุดเลยก็ว่าได้ ถ้าคุณถูกจับหรือควบคุมตัวในชั้นสอบสวน ปปช จะแจ้งไปยังพนักงานสอบสวนให้มีคำสั่งปล่อยตัวชั่วคราวคุณ โดยไม่ต้องมีประกันค่ะ
เดี๋ยวนะครับ โดยไม่ต้องมีประกันเลยเหรอครับ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ ไม่ต้องใช้ตำแหน่ง ไม่ต้องใช้อะไรเลย
ไม่ต้องเลยค่ะ และถ้าเรื่องไปถึงชั้นอัยการหรือศาลแล้ว ปปช ก็จะแจ้งไปยังอัยการหรือศาลให้พิจารณาสั่งปล่อยตัวชั่วคราวโดยไม่มีประกันเช่นกัน แต่ถ้าศาลเห็นว่ายังไงก็จำเป็นต้องมีหลักประกัน ปปช ก็จะเข้ามาช่วยจัดหาหลักประกันให้เอง ลองนึกภาพดูนะคะ นี่มันเหมือนกับรัฐเอาตัวตนขององค์กรอิสระอย่างปปช มาเป็นหลักประกันให้คุณเลย เป็นการบอกกับกระบวนการยุติธรรมว่า คนนี้อยู่ในการดูแลของเรา เราขอรับรอง มันช่วยลดภาระทั้งทางเงินและทางจิตใจได้อย่างมหาศาล
ไม่ใช่แค่ลดภาระครับ มันคือการเปลี่ยนเกมเลย แล้วถ้าผมโดนเล่นงานทางวินัยล่ะครับ
ถ้าเป็นเรื่องทางวินัย ยิ่งเด็ดขาดยิ่งกว่าค่ะ ตามข้อ 29 เมื่อปปช มีมติให้ความคุ้มครองคุณแล้ว เขาจะแจ้งมตินั้นไปยังผู้บังคับบัญชาของคุณ พร้อมกับคำสั่งให้ยุติการดำเนินการทางวินัยในเรื่องนั้นทันทีค่ะ
ใช้คำว่ายุติทันทีเลย ไม่ใช่แค่ชะลอหรือรอผลคดี แต่คือตัดจบเลย โห ฟังดูแล้วมันคือเกราะป้องกันที่สมบูรณ์แบบมาก ครอบคลุมทุกมิติทั้งการเงินกำลังคน และการใช้อำนาจทางกฎหมาย แต่เกราะที่แข็งแกร่งขนาดนี้ มันคงไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดกาลใช่ไหมครับ มีเงื่อนไขอะไรบ้างที่ทำให้การคุ้มครองนี้สิ้นสุดลงหรือถูกเพิกถอนได้
เป็นประเด็นที่ต้องรู้ไว้เลยค่ะ เพราะทุกอย่างมีสองด้านเสมอ ในหมวด 5 ว่าด้วยการสิ้นสุดความช่วยเหลือ ข้อ 31 ระบุเหตุไว้หลายอย่างค่ะ เช่น ตัวเราเองแจ้งขอยกเลิก คดีที่สุดแล้ว หรือกรณีที่น่าเศร้าคือเสียชีวิต แต่ก็มีข้อยกเว้นว่าถ้าเป็นคดีแพ่งที่เกี่ยวกับทรัพย์สิน ทายาทก็ยังร้องขอให้ช่วยต่อไปได้
แต่มันต้องมีเหตุผลในการยกเลิกที่น่ากังวลกว่านั้นแน่
มีแน่นอนค่ะ และนี่คือกลไกควบคุมความสมดุลของระเบียบนี้ จุดสำคัญคือการยกเลิก เพราะพบในภายหลังว่าการให้ข้อมูลนั้นไม่เข้าเงื่อนไข โดยเฉพาะประเด็น โดยสุจริต หรือเป็นประโยชน์ที่เราคุยกันไปตอนแรก หรืออีกกรณีที่ชัดเจนคือ คุณได้รับความช่วยเหลือแล้ว แต่กลับหลบหนีไม่ไปศาลตามนัด หรือผิดสัญญาประกัน
แล้วถ้าถูกยกเลิกด้วยเหตุผลอย่างการให้ข้อมูลโดยไม่สุจริตนี่ ผลกระทบมันรุนแรงแค่ไหนครับ สมมติปปชจ่ายค่าทนายให้ผมไปเป็นแสนแล้ว แล้วเพิ่งมาเจอว่าผมกุเรื่องขึ้นมา ผมแค่กล่าวขอโทษแล้วเรื่องก็จบหรือเปล่า
ไม่จบง่ายๆ แค่นั้นแน่นอนค่ะ และนี่คือส่วนที่มีคมเขี้ยวที่สุดของระเบียบนี้ อยู่ในข้อ 34 ค่ะ ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า หากการยกเลิกเกิดจากการที่คุณให้ข้อมูลโดยไม่สุจริต หรือเกิดจากการหลบหนี ปปช มีสิทธิเต็มที่ในการเรียกค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เคยช่วยเหลือคุณไป คืนได้ทุกบาททุกสตางค์
หมายความว่าถ้าเขาจ่ายค่าทนาย ค่าธรรมเนียมศาล ค่าเดินทางอะไรไปเท่าไหร่ ผมต้องหาเงินมาใช้คืนทั้งหมด นี่คือบทลงโทษที่หนักหน่วงมาก
ใช่ค่ะ มันคือกลไกป้องกันการใช้สิทธิโดยไม่สุจริต ทำให้ระเบียบนี้ไม่ใช่เครื่องมือให้ใครก็ได้เอาไปใช้กลั่นแกล้งคนอื่น แต่เป็นเครื่องมือสำหรับคุ้มครองคนที่สุจริตใจและกล้าหาญจริง ๆ มันทำให้ระเบียบนี้ศักดิ์สิทธิ์และน่าเชื่อถือค่ะ
ฟังมาทั้งหมดนี้ ผมเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ระเบียบฉบับนี้เปรียบเสมือนโครงข่ายความปลอดภัย หรือ Safety Net ที่รัฐออกแบบมาอย่างละเอียดรอบคอบมากสำหรับพลเมืองดีที่ช่วยชี้เบาะแสทุจริต มันไม่ใช่แค่การช่วยเหลือฉาบฉวย แต่การอุ้มชูในทุกมิติ ตั้งแต่การต่อสู้ในศาลไปจนถึงการปกป้องหน้าที่การงาน
เป็นการสรุปที่ตรงประเด็นมากค่ะ อยากจะเสริมทิ้งท้ายว่าระเบียบนี้ไม่ได้เป็นประโยชน์แค่กับคนที่ได้รับความคุ้มครองเท่านั้น แต่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมทั้งหมด เพราะมันกำลังสร้างระบบนิเวศที่เอื้อให้คนดีกล้าที่จะลุกขึ้นสู้ เมื่อคุณรู้สึกว่าการทำความดีจะไม่ลงเอยด้วยการถูกทิ้งให้เจ็บตัวฟรีๆ ความร่วมมือจากประชาชนในการต่อต้านการทุจริตก็จะเพิ่มขึ้น และนั่นคือเป้าหมายสูงสุดของกฎหมายลักษณะนี้ค่ะ
จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง โดยเฉพาะกับผู้ฟังที่กำลังเตรียมตัวสอบในสายงานนี้ สุดท้ายนี้ผมขอทิ้งคำถามไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับ ในเมื่อหัวใจของการคุ้มครองอยู่ที่ดุลยพินิจของคำว่า โดยสุจริตและเป็นประโยชน์ เราในฐานะสังคมจะช่วยสร้างบรรทัดฐานและความเข้าใจร่วมกันได้อย่างไร เพื่อให้เส้นแบ่งระหว่างการให้ข้อมูลโดยสุจริต กับการกล่าวหาที่อาจเกิดจากความเข้าใจผิด มันชัดเจนขึ้น และไม่กลายเป็นเครื่องมือที่สร้างความหวาดระแวงให้ทั้งฝั่งคนให้ข้อมูล และคนถูกตรวจสอบเสียเอง เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากครับ ในการนำไปปฏิบัติจริง